เจ้าโตโยต้าบิสซาดผมนะครับผมได้มาถึงบริเวณแห่งนี้แล้ว โอ้โห มันสวยงามมากเลยครับพี่น้อง นี่ทุ่งนาครับ เป็นทุ่งนานาปังนะครับ นาปัง นี่ก็มีครับเถียงนาน้อยเนาะ เถียงนาน้อย You come from?
Switzerland.
Switzerland. Speak English, speak Thai.
I speak a little bit English. I speak Thai, no.
<laughs> เว้าอีสานได้บ่
A little bit. ผู้ไทยลาว
โอ้ย สวยสวยครับพี่น้อง โอ้ ทางโน้นนะครับ ทางโน้นจอดนิดนึง อ๋อ โน่น นกเป็ดน้ำครับ นกเป็ดน้ำ พี่น้อง นกเป็ดน้ำ เดี๋ยว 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 ดับเครื่องก่อน ครับ สวัสดีครับ ช่องยูทูบครูใหญ่ยาวครับ วันนี้กำลังขับรถนะครับ ออกจากบ้านเพื่อจะไปดูโครงการที่เขาทำแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่เขื่อน เขาจะทำถนนล้อมรอบนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้บ้านผมนี่แหละเนาะ ก็จะลองไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ ตามผมไปนะครับ นี่คือเส้นทางที่ผมจะไปนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ มันเป็นบรรยากาศที่สวยมากเลย ถ้าทำโครงการนี้เสร็จเนาะ ผมว่าสวยมากเลยครับ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ของอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษของเรา มันเป็นแหล่งน้ำเนาะ เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีถนนล้อมรอบ โครงการนี้นะครับ มาถึงแล้ว กำลังเริ่มทำอยู่นะครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าไปถึงไหนอะไรยังไงนะ ผมจะกำลังเดินทางไปครับ โอ้ พี่น้อง มันสุดยอดเลยครับ ถ้าสร้างเสร็จเนี่ย เพราะว่าถนนตรงนี้เนี่ยมันล้อมรอบนะครับ บริเวณหนองน้ำ เห็นไหมครับ นี่คือหนองน้ำ ถ้าหากตอนฤดูน้ำขึ้นนะครับผมจะสวยงามมากเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะพาท่านขี่ไปรอบๆ นะครับ นี่เขาก็สร้างเสร็จเป็นห่วงๆ ไปแล้วนะครับผม โอ้ พระอาทิตย์กำลังจะลงครับผม ผมว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับผม โอ้โห สวยงามมากเลยพี่น้อง ถนนนี่เขากำลังเริ่มสร้างเป็นถนนล้อมรอบเลยนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาได้ประมาณสัก2-3 กิโลนะครับผม เส้นทางที่ผมเดินทางเข้ามาโน่นพี่น้อง โน่น ก็ที่เห็นรถวิ่งนะครับ เล็กๆนั่นคือถนน ออกจากสาย24นะครับ ที่จะเข้าศรีสะเกษนะครับ เนี่ยออกไปทางด้านซ้ายมือเนี่ย ไปเข้าไปศรีสะเกษครับ ทำไมผมต้องจอดตรงนี้นะครับผม มันวิวมันสวยนะครับ แล้วก็ บริเวณแห่งนี้นะครับชาวนาเขากำลังสูบน้ำครับทำนาครับ สูบน้ำทำนาอยู่ เนาะคือบริเวณนี้ก็มีเสียงกบเสียงเขียดเนาะมีนก เยอะแยะเลยครับ น้ำนี่ไม่แห้งนะครับ ผมถึงจะแห้งก็ยังพอมีนะครับ ผม ถ้าฤดู น้ำขึ้นนะครับ ดอกบัวจะออกเต็มเลยครับ ดอกบัวหลวงนะครับ ผม นี่พี่น้องเจ้าโตโยต้า บิสซาดผมนะครับ ผมได้มาถึงบริเวณแห่งนี้แล้ว โอ้โหมันสวยงามมากเลยครับ พี่น้อง นี่ทุ่งนาครับเป็นทุ่งนานาปังนะครับ นาปัง นี่ก็มี ครับเถียงนาน้อยเนาะเถียงนาน้อยเนาะ โอ้ยต่อไปนะครับ มันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอีกที่หนึ่ง เนาะผู้คนก็จะมาพักผ่อนกัน นี่เห็นไหมครับนี่สูบน้ำนะครับ จากฝั่งโน้นมา ลอด ท่อมานะครับ ผมนี่ท่อน้ำเนาะ นี่เป็นนาปังครับพี่น้องสวยงามเลย ก็มีชาวบ้านละแวกนี้นะครับ ผม นะก็ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดนะครับ ที่ตรงเนินเนี่ยปลูกข้าวโพด น่าจะอยู่ที่นี่เลยนะครับ ดูเถียงนาก็ใหญ่นะครับผม เห็นไหมครับ นี่ ผมดีใจมากเลยครับ ที่ พื้นที่นะครับ เขตที่ผมอยู่เนี่ยมันมีพื้นที่แบบนี้ เนาะต่อไปเราก็คงไม่ได้ไปเที่ยวไกล นะครับถ้าจะเอาแบบนี้ก็มีถนนล้อมรอบ บริเวณริมบึงนั่นก็คืออยู่ที่จังหวัดอุดรครับอำเภอกุมภวาปีนั่นก็คือ ดอกบัวแดงนะครับ มีเนื้อที่หลายหมื่นไร่ อันนี้ก็ประมาณ เหมือนกันนะครับผม FC นี่โน่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะขับรถไปเรื่อยๆ ต่อไปนะครับ ผมว่าเที่ยวหรือผู้คนนะครับ จะมาขี่เรือหรือมาขี่รถนะครับ เที่ยวนะครับตอนเย็นๆเหมือนที่ผมมาในขณะนี้นะ FC นี่ เอาเดี๋ยวผมจะพาท่านไปอีกนะครับ ไม่รู้ว่าที่เขาทำไปมันถึงตรงไหนแล้วเนาะ ครับผมนี่ตอนที่ผมขี่รถเที่ยวอยู่นะครับ ก็มาเจอเพื่อนนะครับชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งมีเมียอยู่ที่นี่เนาะผมบอกว่าพูดคุยเมื่อกี้ก็คุยกัน แล้วก็ขับรถผ่านไปไม่รู้คิดยังไงขับรถมาหาผมอีกครั้งหนึ่งครับเอารายงานตัวหน่อย Yo, what is your name?
Joseph.
Joseph. You come from?
Switzerland.
Switzerland. Speak English, speak Thai.
I speak a little bit English. I speak Thai. No.
เว้าอีสานได้บ่
A little bit. ผู้ไทยลาว
พูดได้แล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อย No, no, no.
Lady, you have lady?
Here in Isan.
You
In Pan Nonsun.
โนนทุน
Nonsun.
น้องโนนสูง
Yes.
อ๋อมีเมียอยู่โนนสูงนะครับนี่ไปเที่ยว
Yeah.
ขี่รถ happy เลย
Ah, very nice here. Very nice.
Yeah. Oh, <laughs> thank you.
Thank you. And YouTube?
YouTube ครูใหญ่ยาว
Oh, yeah.
Teacher Big Long.
Ah, yes.
<laughs> Big Teacher ครู Big ใหญ่ Long ยาว
Where you come from?
กันทรลักษ์
Kantalak.
Yeah. โอ้ยนี่เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ครับผม
I 9 year here Isan.
อีสาน
9 year.
Nine, no, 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 no.
E.
You
10 year.
YouTube what?
9
Nine
year live in Isan. 10 year Thailand. Okay, yeah.
<laughs> Okay.
Bye,
I know speak English นิดหน่อย
Okay.
This is a book, this is a chair.
Okay. Bye.
Okay, bye bye.
Thank you. Ciao, ciao.
ไปแล้วชาวต่างชาตินะครับอยากจะสื่อสารนะครับ แกก็อยากจะคุยแต่แกมีเมียอยู่ที่นี่แหละเนาะทีนี้แกก็เลยมาขับรถเล่นนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่เริ่มคนผู้คนเริ่มออกมาแล้วนะครับผมโอ้ยสวยงามมากเลยพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ นี่ อยู่ด้านขวามือผมนี่ นี่คือเขาเอาดินจากตรงนี้ไปทำถนนนะครับ เป็นหนองลึกเลยเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ด้านนี้นะครับ ทีนี้นี่เขาก็กำลังทำนะครับ เป็นลานเป็นอะไรเนาะ เนี่ยน่าจะเป็นปลูกดอกไม้ปลูกอะไรทำสวนอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะติดตามพาท่านดูตลอดเลยครับ ความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ นี่นะครับ โอ้ย สวยสวยครับพี่น้อง โอ้ ทางโน้นนะครับ ทางโน้นจอดนิดนึง อ๋อ โน่น นกเป็ดน้ำครับ นกเป็ดน้ำ พี่น้อง นกเป็ดน้ำ เดี๋ยว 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 ดับเครื่องก่อน เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเนาะ พระอาทิตย์ก็สวยนะครับ โน่น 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 เห็นไหมครับ เขาอนุรักษ์นะครับที่นี่เนาะ มีนกหลายอย่างนะครับผม หลายชนิดนะครับ โอ้ย สวยเลย สวยเลยพี่น้อง โน่น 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 นกเป็ดน้ำหรือนกอะไรเนาะ ถ้านกเป็ดน้ำมันจะลอยน้ำเนาะ อันนี้น่าจะเป็นนกชนิดอื่นเนาะ นกไส้เดือนหรือนกอะไรประมาณนี้ครับผม อุ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> มันสวยงามมากครับ นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วเนาะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว โอ้โห ผมว่ามันรับรองว่าตรงนี้นี่ ผู้คนนะครับ มาเที่ยวแน่นอนเลยเนาะ โอ้ย พี่น้อง แล้วถนนเขาก็ทำกว้างด้วย แล้วบริเวณแห่งนี้นะครับ เขาจะทำน่าจะเป็นสวนนะ เป็นสวน เขากำลังปรับพื้นที่อยู่ครับนี่ ติดกับหมู่บ้านครับ ติดกับหมู่บ้านเนาะ นี่ต่อไปก็คงเศรษฐกิจที่นี่เนาะ จะคึกคักขึ้นมาอีก ถ้ามีคนมาเที่ยวนะครับ มันก็เงินสะพัดอยู่แล้ว นี่เขาทำนานแล้วนะครับผม ผมคิดว่าจะมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้มาครับ วันนี้ได้มาแล้วพี่น้องครับ แต่มาวันนี้มาวันเดียวนะครับ แม่ครูเฝ้าบ้านเนาะ มาไม่ได้ เพราะว่าลูกน้องไม่อยู่แล้ว ผมก็เลยออกมาคนเดียวทำคลิปนะครับ คลิปเราก็ต้องทำเนาะ หยุดไม่ได้ครับ FC นี่ เอาถ่ายรอบๆ ให้ท่านดูนะครับ รถคันนี้นี่มันสวยถูกใจผมมากเลย รถผมแต่ละคันนะครับ มันเป็นรถที่ผมซึ่งชอบทุกคันแหละครับ ชอบทุกคันเนาะ นี่ที่ปลิวอยู่ที่นี่นะครับ ผมซื้อมาจาก สปป.ลาวนะครับ อะไรดูเอาเองนะครับผม ค้อนกับเคียวครับผม ผมชอบโดยส่วนตัวผม ข้างบนก็เป็นเต็นท์นอนครับ เป็นเต็นท์นอน ถ้าหากเราไปแคมป์ไปอะไรเนาะ รถคันนี้พาผมลุยลาวพี่น้อง นี่เข้าไปในประเทศลาวนะครับ มีตัว T ตัว T ก็คือไทยแลนด์นั่นเองนะครับผม เนี่ย ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาว นี่พี่น้องก็หลาย ๆ ท่านนะครับ มาดูคลิปผมแล้วก็เอาหมายเลขโทรศัพท์อยู่ที่ข้างรถผมนะครับ แล้วก็โทรมาหาผมหลายท่านแล้วนะครับผม ที่ผมลงใน YouTube แล้วก็ดูหมายเลขโทรศัพท์ก็โทรมาทักทายผมโอ้ดีใจมากเลย พี่น้อง นี่โลโก้ของผมครับนี่ YouTube เนี่ยชีวิตหลังเกษียณนะครับ ครูใหญ่ยาวนะครับ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าชีวิตหลังเกษียณนะครับ ผมพิมพ์คำว่าครูใหญ่ยาวแค่นั้นก็โอเคแล้วเนาะนี่คือโลโก้ของผมนะครับ ตัวผมเองนะครับ ตัวของผมเองเนาะที่ถ่ายโอ้ยมันต้องมาบ่อยๆแล้ว FC ทีนี้ผมต้องมาบ่อยๆแล้วเนาะมาถ่ายทำให้ท่านได้ดูความคืบหน้าไปเรื่อยๆเนาะ FC โอ้โหสวยจริงๆไม่หยุดถ่ายเลยเดี๋ยวต้องเอาเจ้าโตโยต้าผ่านนะครับ แสงพระอาทิตย์กำลังจะอัสดงพี่น้อง โอ้ยสวยงามมากเลยเนาะช่วงนี้นะครับ ผมต้องขอบคุณนะครับ FC หรือผู้ติดตามช่อง YouTube ของผม ตอนนี้พุ่งกระฉูดเลยครับ พุ่งกระฉูดเลยครับผม วันละเป็นร้อยนะครับ ที่เข้ามาแต่ก่อนนี่กว่าจะได้หนึ่งคนนะครับ ต้องใช้เป็นเดือน <laughs> ช่วงนี้นะครับ มาวันละร้อยเลยเนาะ100 200เลยเนาะอุ้ยต้องขอบคุณ FC มาก ๆ เลยที่เข้ามาติดตามช่อง YouTube ของผม นี่แหละสาเหตุที่ผมต้องเข้ามาทำ YouTube นะครับ เราจะหยุดเฉยๆไม่ได้ ก็อยากจะมีอะไรให้ไปฝากนะครับ FC ของผมทั่วโลกเลยครับ ทั่วโลกครับกำลังติดตามในขณะนี้เนาะต้องขอบคุณมาก ๆ เลย ทุกกำลังใจทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจครูใหญ่ยาวช่อง YouTube นะครับ ที่ถ่ายทอดออกไปนะครับ กลางคืนผมก็จะไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งหรือ1ชั่วโมงนะครับ ช่วงนี้แม่ครูก็ไม่ได้มาไลฟ์สดด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะผมก็คงทำคนเดียว เพราะว่านะครับ ผมแม่ครูต้องเข้ากะดึกเนาะต้องนอนนะครับต้องนอนเราเฝ้ารีสอร์ทกันสองคนเนาะนี่โอ้ FC นู่นเห็นไหมครับ น้ำนะครับพระอาทิตย์กระทบกับน้ำขอบน้ำอีกสักหน่อยบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะเอาโอเค FC เดี๋ยวผมพาท่านเดินทางต่อนะครับ เดินทางต่อ นี่ไปเด้อเจ้าโตโยต้าปีศาจ <laughs> รถคู่ใจผมครับ ครับ เราเดินทางมาแล้วก็ รู้สึกว่าตรงนี้นะครับกำลังเริ่มทำนะเริ่มทำนะครับผม สาเหตุที่จอดก็เพราะเจอดอกบัวที่สวยครับเอาไปฝาก FC เอ๊ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปถ่ายนิดนึงนี่รถคู่ใจผมนะครับ เดินทางมาถึงบริเวณนี้ นะครับ ซึ่งบริเวณนี้เขากำลังปรับพื้นที่ถนนนะครับ หรือพื้นที่ที่เขาอาจจะทำสวนอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ก่อนที่ถ่ายตรงโน้นนะครับ มาดูความสวยงาม นี่ก่อนพี่น้อง ดอกบัว ดอกบัวหลวงครับเป็นสีขาว เนาะ ถ้าหาก แหล่งตรงนี้เป็นที่ท่องเที่ยว นะก็จะมีดอกบัวนะครับ อยู่ที่อุดรเป็นดอกบัวแดง นะครับ เป็นดอกบัวหลวงนะครับ มีทั้งสีขาวทั้งสีชมพู นะ เนี่ย ถ้าหากถูกพัฒนาขึ้นมาปรับปรุง นะครับ น่าจะเป็นอีก นะสถานที่หนึ่งที่สวยงามพอสมควร ตรงนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงนะครับ ยังไม่ได้ปรับปรุงครับ FC นี่ ตรงนี้เขาทำว่างเอาไว้ น่าจะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จะให้ FC เข้ามาดู อ๋อตัวนี้มันยังไม่สวยนะครับ ยังไม่สวย แต่ก็มี นะครับ ดอกบัวซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยครับ ตรงนี้ ครับก็เก็บบรรยากาศนิดๆหนึ่งนะครับ FC นี่ จอดรถ นะครับ ไว้ให้ ลมพัดนะครับธงที่ผมชอบมากเลยนะครับ ผมเป็นธงชาติ ไม่ใช่ธงชาตินะครับ เป็นธงของ ที่ผมซื้อมาจากสปปลาวครับค้อนกับเคียวครับผม ที่เห็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมเป็นระบบคอมมิวนิสต์หรือว่าคนหัวรุนแรงอะไรไม่ใช่นะครับ ผมชอบโดยส่วนตัวผมเนาะ FC ก็ไม่ใช่รุนแรงอะไรนะครับ เครื่องหมายของแต่ละประเทศก็แตกต่างกัน อย่างเครื่องหมายนาซีอย่างนี้นะครับผมก็ชอบ อ๋อแล้วก็เนี่ยธงชาติเรา ก็มีนะครับอยู่ในรถนี่แหละ ผมซื้อมาแล้ว นะครับผมเห็นสวยดีผมก็เลยซื้อ แล้วก็บรรยากาศตอนนี้นะครับกำลังพระอาทิตย์กำลังตกดิน ผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ เข้ามาชมแล้ว น่าจะอินไปกับผมนะครับผม เพราะว่ามันสวยจริง ๆ ครับ FC เสียบแว่นซะหน่อยเนาะ <laughs> โอ้โหเนาะ นี่เสียบแว่นเข้าไปแล้วมันมองเห็นได้ชัดเลยครับ มองเห็นได้ชัดเลยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินสีสวยงามเลย สีแดงสดเลยครับตอนนี้เนี่ย นะก็อยากจะฝากด้วยนะครับ ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาว พยายามสรรหานะครับ สิ่งที่สวยงามๆหรือแหล่งท่องเที่ยวนะครับ มาฝาก FC ตอนนี้นี่ ผู้ติดตามของผมพุ่งกระฉูดเลยครับผมโอ้ยต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ FC ที่รักทุกท่านทั่วโลกเลยเนาะ ผมว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่ามันไหลตลอดเลยครับทุกวันนี้นะครับประมาณช่วงอาทิตย์นี้ มันไหลตลอดเลยนะวันละ100กว่า200ก็มีเนาะ FC โอ้โห น่าจะมีคนเข้ามาติดตามหรือมาเห็น ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวนะครับ แต่ก่อนอาจจะถูกปิดกั้นหรืออะไรผมก็ไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้เนี่ยช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวเนี่ยได้ FC นะครับ หลายๆมุมของโลกนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับ ได้เข้ามาเจอแล้วนะครับ นี่คือช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวเนาะ ก็ฝากไปถึง FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ถ้าหาก FC ต่างชาตินะครับ นี่ก็คือไทยแลนด์นะครับ beautiful นะครับ สวยงามมากเลยนะพระอาทิตย์นะครับกำลังจะตกดินนะตอนนี้เนี่ยผมมาถ่ายพร้อมกับเจ้าโตโยต้าบิสซานะครับผมนี่สวยงามเลยนะครับ ผมชอบมากรถคันนี้ เพราะว่ามันลุยได้ครับลุยได้ไปไหนก็ได้นะครับ พาผมไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะลงน้ำครับขึ้นเขานะทางโหดโหดนะครับออฟโรดนะครับ มันเป็น 4 wheel นะครับ 4 wheel นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อคานแข็งด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็มีวินเพลาด้วยครับผมสามารถวินตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้เลยสำหรับครับวันนี้คลิปวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามนะครับดูคลิปต่อไปว่าครูใหญ่ยาวเนี่ย ช่องครูใหญ่ยาวจะไปทำอยู่ที่ไหนเอาอะไรมาฝาก FC ครับติดตามช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ